สวัสดีครับพบกับผม WolfDoll Gamer นะครับวันนี้ มากับเกม One Punch Man กันนะผ่านกับพูดชื่อเกมก่อนนะ โอเค วันนี้เป็นวันที่มีกิจกรรมใหม่นะครับไม่เชิงกิจกรรมใหม่ละมันเป็น กิจกรรมเสียตังค์อีกแล้วกิจกรรมเสียตังค์ อ่ะสำหรับวันนี้ผมจะพามารีวิวตัว กระเป๋านะกระเป๋าของจักรพรรดิเด็กนะ ซึ่งปัจจุบันผมสุ่มได้แล้ว โคตรโคตรสาหัสแต่บอกเลย แต่โชคดี ที่ผมอ่ะสุ่มรอบแรกอ่ะแล้ว ได้แต่ของดีๆนะคือของขยะไม่ได้เลย ก็มีก็ล้างแหละ ล้างหมดเลยแหละแต่ตู้สองอ่ะตู้สองอย่างที่เห็นนะ ว่า จริงๆอยากได้เนี่ยอยากได้ไอ ชิ้นส่วน ปีศาจนะแต่มันไม่ได้อะได้อย่างอื่นแทน ได้ตังค์ได้ เอาข้ามนี้ไปก่อนกันกิจกรรมนี้อยู่ประมาณ1อาทิตย์นะครับ ใช่1อาทิตย์ปะวะหนึ่งนะ1อาทิตย์ เพิ่งมาเมื่อวานมาได้ 2-3 วันมาเมื่อวานนี่แหละมาเมื่อวาน แล้วก็ตัวกิจกรรมอ่ะมันมีแจกตัวไอ้นี่ด้วยนะเราไม่ต้องใช้เพชรไปซื้อนะถ้าใช้เพชรซื้อก็ประมาณนี้แหละ21เหรียญแล้วมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคือมันไม่คุ้มอ่ะทั้งหมดคนอยากรู้ใช่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมใช้ไปเท่าไหร่กี่เพชร ก็คือตอนที่ผมดองมา 5,000 เพชรหมดเลยเว้ยแถมเติมเพิ่มด้วยเป็น 7,000 7,800 7,900 เพชรเพื่อกระเป๋าอ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูค่อยพูดถึงกันว่ากระเป๋ามันดียังไงนะ มาดูก่อนว่ากิจกรรมทำอะไรบ้างก็กิจกรรมก็จิปาถะเล็กๆน้อยๆแต่ว่ากิจกรรมอ่ะ ให้ทำแค่3วันนะงงป่ะ คือตัวกิจกรรมอ่ะมี5วันแต่กิจกรรมไม่ทำแค่3วันคือแบบ มัน ไงดีอ่ะการตลาดมันหัวหมออ่ะสุดท้ายถ้าคนทำกิจกรรมไม่ทันยากก็ต้องไปเติมดีมันหัวหมอมาก ดูกิจกรรมดิ reset ด่านบอสก็คือต้อง ใช้เพชรอีกอ่ะไงก็ต้องใช้เพชรเดี๋ยว ถ้าสู้กิวอะไรแบบเงี้ยถ้าลง limit อันนี้ไม่เสียตังค์นะแต่ถ้า พวก reset อะ reset ด่านบอสเงี้ยเสียตังค์เสียเพชรแน่นอนนะในการทำ รวมๆแล้วอ่ะได้ไม่เยอะนะได้ไม่เยอะ15 10ได้ไม่เยอะได้ไม่เยอะสุ่มได้ประมาณ3-4กระดานนะประมาณนี้ ไปเข้าเรื่องกันเลย ตัวอาวุธของจักรพรรดิเด็กนะครับหลังจากอัพ skill แล้ว damage จะเพิ่มขึ้นมาจาก140เป็น 165% นะจากที่ผม ไม่มีอะไรอื่นเพิ่มมาเลยนะนอกจาก damage เพิ่มขึ้น จากที่ผมลองเอาไปทดสอบดูอะรู้สึกว่า มัน work นะมัน work มันแรงอะคือพอมันแรงใช่ป่ะมันก็กลายเป็นตัว damage หลักได้นะปัจจุบันเนี้ยดูดิ damage หลักผม แรงมากๆเขาใครมาตบก็ ต่างกันเยอะต่างกันเยอะระหว่างคนมีจักรพรรดิเด็กกับคนที่ คนมีจักรพรรดิเด็กที่อัพความสามารถแล้วกับ ไม่อัพความสามารถนะต่างกันเยอะมากๆเลยนะเดี๋ยวพาไปดู ไปดูคุณฮีโร่ก็ได้ เห็นชัดก็คือ damage เราสามารถเคลียร์แถวหน้าได้เลยอ่ะแบบแรงแรงเกือบเคลียร์แถวหน้าได้เลยนะดูนะ ตรงนี้ก็คิงก็เปิดไปก่อนด้วยครับ King Engine ดูจักรพรรดิเด็กของผม ได้เปิดก่อนแล้วดูความแรงนะ เอฟเฟกต์เปลี่ยนนิดหน่อยดู370,000อ่ะโคตรแรงดูของเขาทำนะเนี่ย ดูดิ ของเขาต่างกันมากของเขาหลักหมื่นเองอ่ะหลักแสนนิดๆเองอ่ะ แล้วพอด้วยความที่แบบจักรพรรดิเด็กมันแรงใช่ปะ แล้วพอ Atomic ผมก็แรงเหมือนกันอ่ะ wave แรกอ่ะเขาก็ตายแน่นอนอ่ะ wave แรกคือแถวหน้ารับ damage ไม่ไหวแน่นอนอ่ะถ้าเผื่อไม่เอาตัวแทงมายืนนะ เนี่ยดูจบอย่างไวจบไวกว่าเดิมพอสมควรนะพาไปดูของคุณฮีโร่ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณคุณฮีโร่ด้วยนะครับที่มาตีให้ผมเห็นนะ <laughs> เนี่ยก็ไม่ธรรมดานะ64 ดาวเหมือนกันนะทำไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ แต่ผม damage มันต่างกันมากอะผมก็4 ดาวเหมือนกันเลเวล70 damage ต่างกันพอสมควรนะดูค่าพลังหน่อย เนี่ยค่าพลังเขาเยอะกว่าผมเลยนะดูเยอะกว่าผม20,000 PP คือ สบายสบายแน่นอน แล้วก็นี่ผมได้คอขั้น4แล้วนะแต่ว่าผมมองว่าคอเนี้ยเอาไว้แก้ทางพวกราชาทะเลอย่างเดียวนะคือ ราชาทะเลอ่ะมันจะมีคอที่ ผนึกลูกไฟตั้งแต่ต้น turn เลยเหมือนกับตัว คิงเลยนะแต่ว่าเผื่อเราใช้คอของเด็กอ่ะมันมาแก้ทางได้เว้ย อย่างน้อยอ่ะเราก็มี skill ได้ออก skill แน่นอนอ่ะคือไม่ต้องไป ตุ้น critical อ่ะประมาณนี้นะเพราะว่าตัว คิงอ่ะ ตัวคิงมาตีธรรมดาติดบทขยี้แล้วไงก็คือคุณได้ไฟชัวร์อยู่แล้วคือถ้าเผื่อเอาไว้แก้พวก อย่างที่บอกเอาไปแก้ได้แต่ว่า ถ้าลงด่านอะไรก็ไม่ค่อยเหมาะนานเนี้ยไม่ค่อยเหมาะ ประมาณนี้ ไปแล้วก็ ด้วยความที่แบบมันแรงมากๆนะตอนนี้หน้าปัจจุบันนะผมสามารถ ลง ทาสุราชาแบบชั้น11นะที่หลายคนแบบยากยากยากอะไรเงี้ย ลงได้แล้วนะผมลงได้แล้ว แต่ผมลงได้เฉพาะตัวที่เป็นราชาน่านฟ้านะผมยังไม่เคยมาลงกับ ราชาทะเลลึกนะ ถ้าเผื่อ auto นะ auto ผมไม่แน่ใจว่าผ่านไหมแต่ว่าถ้าเผื่อเป็นกดเองอ่ะผ่านแน่นอน 100% เลยนะพาดูกันนี่ผมจะไม่กดแล้วนะผมจะปล่อย auto เลยนะดูว่ามันจะเป็นไง ลองดู คิงมันก็เบาอ่ะเพราะคิงมันแต่ก่อนผมใช้เป็นทัตสึมากิเอ้ย จำชื่อสองพี่น้องนี้ผิดตลอดเลยเมื่อก่อนผมใช้ฟูบุกิไงแล้วแบบ มันแรงกว่าคิงเยอะเลยอ่ะ หลังจากที่แบบพอเปลี่ยนจากคิง เปลี่ยนจากฟูบุกิมาเป็นคิงอ่ะแล้ว damage มันหายอ่ะตอนนี้ damage ผมกลับมาเท่าเดิมนะเพราะว่าอัพอาวุธของตัวจักรพรรดิเด็กนะตอนณปัจจุบันนะ เนี่ยแรงมากๆเลยดูดิ มีค้างด้วย เสียดายถ้าผมเรียง turn ดีกว่านี้เอาตัว หน้ากากหวานมาแทะมาเร็วกว่าตัวดาร์กชายน่าจะแบบไม่ต้องถึงมือไซตามะเลยนะ แต่ไม่เป็นไรเรามาดู auto ใช่ไหม เนี่ยด้วยความที่แบบมันแรงนะคือพอมันแรงอ่ะมันก็เคลียร์ลูกน้องง่ายใช่ปะ เนี่ยพอเคลียร์ลูกน้องง่ายปุ๊บมันก็ ทำให้ผ่านง่ายขึ้น ดูดินี่คือนี่คอ auto นะผ่านแล้วเลขสีม่วงเลยอะไรเนี่ย หมดคำพูด ก็กิจกรรมเนี้ยที่จะแจกตัว แจกอาวุธของ ตัวจักรพรรดิเด็กนะมันจะอยู่1อาทิตย์นะซึ่งสำหรับสายฟรีอ่ะผมไม่แนะนำให้ซื้อนะเพราะว่า มันทำให้ PP ง่ายก็จริงทำให้ ลงราชา auto ได้แต่ว่ามันเยอะเกินอ่ะมันถ้าที่ผมดูนะมันใช้เพชรเยอะมากเลยนะคุณแบบเอาเพชรไปทำอย่างอื่นดีกว่าไปทำอย่างอื่นดีกว่า แล้วก็ต่อจากกิจกรรมที่มันจะแจกกระเป๋ามันก็จะเป็นแจกอาวุธของโซนิกนะซึ่งอันนี้ผมไปดู spoil แอดมินเขาบอกเองนะแอดมิน spoil เองเลย แต่ว่าเขาไม่ได้มาตอบคำถามผมนะเขาตอบคำถามคนอื่น ก็ผมก็ไปอ่านเจอเหมือนกันนะอะไรแบบนี้ แล้วก็ หลายคนถามว่า สมมุติตัวอาวุธของโบลอสเงี้ยที่เป็นตัว limited หรืออาวุธของ ตัวคิงอ่ะมันจะมาในรูปแบบไหนนะคือมันจะมารูปแบบตู้กาชาเหมือนกันเว้ยแต่เป็นตู้กาชาแยกใช้ตั๋วดำเหมือนกัน สรุปก็คือ ใช้ตั๋วเอาใหม่ใช้ตั๋วดำในการซื้ออาวุธนะครับไม่ซื้อสุ่มอาวุธสุ่มเป็นเศษชิ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเผื่อคุณสุ่ม8ครั้งอ่ะหรือว่า80โลอ่ะได้80ตั๋วหรือ8ครั้งอ่ะทำให้คุณได้ตัวอาวุธของโบลอส 100% นะ ได้มันเป็นการันตีอ่ะได้อาวุธ โบลอสอาวุธตัวตั๋วดำนะซึ่งเท่ากับว่าถ้าคุณจะเอาทั้งอาวุธ เอาตัวละครด้วยคุณต้องมีตั๋วดำ200กว่าใบเลยนะ200แต่ผมดูให้ชัวร์ๆกัน180 260ใบนะนี่คือสิ่งที่คุณต้องดองตั๋วดำนะซึ่งบอกว่าเพชรอะมีค่ามาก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 เลยนะถ้าคุณจะเอาตัว rare limited นะ แล้วก็ตัว rare ตัวต่อไปที่จะเข้ามานี่ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัว กระบองเหล็กหรือว่าเป็นตัวเมทัลไนท์นะ ผมจำไม่ได้2ตัวนี้ผมไม่ได้ไปศึกษาหรอก ประมาณนี้แล้วก็กิจกรรมตอนนี้แพ็กเกจที่ขายของในร้านเป็นแพ็กเกจของตัว แพ็กเกจตัวคอนะเนี่ยคอ แต่ว่าผมไม่ซื้อนะเพราะว่า ผมคิดว่าคอของเด็กอ่ะมันยังไม่ ยังไม่ตอบโจทย์อ่ะ ยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่เราก็ดู คือจริงๆอ่ะของที่มีในเกมอ่ะพยายามอย่าไปซื้อนะมันเปลืองตังค์มากๆเลยนะอย่างเนี้ยตอนเนี้ย อะไรนิดหน่อย นี่ คออันเนี้ยผมเล่นประมาณ เดือนหนึ่งนะถึงคอจะเต็มแล้วก็คอก็สามารถซื้อได้นะหลายคนไม่รู้ว่าซื้อได้นะเนี่ยมันซื้อได้ผมก็ซื้อไปเรื่อยๆนะถ้าเกิดมีคออะไรที่ เกี่ยวข้องกับ ที่ผมใช้อยู่ก็จะซื้อไว้นะ แล้วก็ ถามว่าคออันไหนดีสุดที่ใช้ระยะยาวใช่ไหมผมตอบเลยว่าเป็นคอยุงกับคอของ สองตัวเนี้ยสองเนี้ยคือเป็นคอที่ใช้บ่อยนะ ราชาทะเลได้ใช้ไหมก็คงไม่ได้ใช้อะแต่ว่าตัว พัสคอเลเวล4ของ ราชาทะเลโกมากนะดูดิมันบล็อกพลังไฟ2จุดนะคือไม่ต้อง เริ่มเกมมาบล็อกเลยไม่ต้องสกง skill เหมือนพวกเกลือกันซุปนะ เนี่ย อันนี้คือถ้าเผื่อโดน damage แรงมากๆมันจะไม่ตายนะ น้องๆไม่มีอะไรเหมือนเดิม ถามว่าตัวยุงทำไมถึงดีใช่ปะถามดูตัวยุงหน่อย ตัวคอยุงอ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกผมว่านะเนี่ยคอยุงไม่เท่าไหร่ คอขั้น4ก็ดีเหมือนกันเพราะว่ามันเหมือนกับเอาของจีนัทมาผสมอ่ะก็คือปกติมันได้ turn ไฟ turn แล้ว ได้ไฟ4ดวงทุก turn ใช่ปะเพราะปกติมันได้3ไอ้นี่เพิ่มจาก1เป็น4ถ้าเผื่อมีการ heal ก็คือตัวไอตัวเนี้ยมันตีธรรมดาก็จะเพิ่มไฟเพิ่มอีกดวงหนึ่งทำให้ใช้ skill ได้ ง่ายขึ้นโอเคประมาณนี้นะ ส่วนนี้ไม่มีอะไรความเร็วเพิ่มอันเนี้ยอันเนี้ยที่เป็นทีเด็ดเหมือนกันความเร็วทั้งทีมเพิ่ม เอาไว้แบบปลาเจอบอสเจออะไรอย่างเงี้ย <coughs> เจอบอสแล้วจะพยายามหัก turn บอสทิ้งอ่ะคืออันเนี้ยผมเห็นคนจีนเขาใช้เยอะนะแต่อันเนี้ยผมไม่ค่อยเคยเห็นนะไม่ค่อยเห็นใช้นะอันคอสุดท้ายนะ ส่วนของจีนก็ตามที่เห็นเลยครับเมื่อเริ่ม2 turn ได้ไฟ5จุดทันทีนะเริ่มตอนที่2แต่อันเนี้ยดีมากๆของคอจีนัทนะคือ heal ทุก turn นะ heal ทุก turn โกงอยู่ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็ดัมมี่ธรรมดาไม่มีอะไร ส่วนคอเด็กก็ไม่ค่อยมีอะไรนะประมาณนี้ คอเด็กก็คือเพิ่มให้ critical crit damage แรงขึ้นนะแล้วก็ แม่นยำเพิ่มขึ้นอันนี้ก็คงไม่ได้ใช้นะแต่ว่าอันนี้คงได้ใช้อยู่ damage อันติดแรงขึ้น40ไว้ฟาร์มนะ สุดท้ายก็ขอฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้นะแต่ถ้าเผื่อเติม ถ้าใครคิดว่า มีอยากเก็บไว้แบบ เป็นสายเติมอ่ะอยากแบบเอาไว้ลงดันพวกดันชั้น11อ่ะบางคนแบบ เชื่อป่ะ อันดับที่อยู่เหนือผมอ่ะพวกอันดับพวกเนี้ยเนี่ย คุณเกาเหลาคุณพวกอินโดอะไรเงี้ยเขายังลง เฟียดแบบ auto ไม่ได้เลยนะเว้ย มีผมลงได้แล้วแบบเขามาอ้อนบางคนแบบมาขอให้พาลง <laughs> ก็มีพาดูกันอันไหนนะ ส่วนมากมีแต่คนขอแบบ <laughs> ให้ผมเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่หน่อยนะเพราะว่าเขาจะได้ลงไอ้นี่ไง จะได้เอาตัว figure ของไอตัว Tank Top ไง เนี่ย Tank Top มันต้อง rank หนึ่งไงมันต้อง rank หนึ่งถึงจะได้ถึงจะซื้อได้ไง โอเคประมาณนี้นะครับขอทุกคนโชคดีนะแล้วก็ไม่เกลือกันนะสำหรับผมในส่วนตัวคิดว่าสำหรับสายฟรีไม่จำเป็นต้องหาเลยนะไอตัวกระเป๋าอะ damage ต่างกันแค่ 40% นะมันก็เยอะนะ 40% ก็เยอะนะ <laughs> แล้วก็ เนี่ยจากที่ผมเห็น stat ก็คือจัดเต็มพอๆกับตัวไอ้นี่เลยนะพอๆกับตัว ก็คือต่างกันแค่เนี่ยพอๆกับอะตอมิกเลยแต่ต่างกันแค่ว่าผมยังเปิดทักษะหน้าที่2แบบยังไม่ full เท่ากับอะตอมิกนะดูดิ อะตอมิกเปิด full ไปแล้วอะ ถ้าผมเปิด full น่าจะแรงกว่านะ ตัวน่าสนใจก็มันมีน่าสนใจอันหนึ่งนะอะไรที่เนี่ย ถ้าเปิด critical มันอาจกระตุ้นตัวเองนะน่าสนใจอันนี้น่าสนใจอยู่ โอเคฝากไว้เท่านี้นะครับพยายามจะพูดช้าลงแล้วนะแล้วก็พยายามให้คลิปมันกระชับอะที่คือที่ผมพยายามพูดเร็วก็คืออยากให้คลิปมันสั้นๆอะแต่ว่า จะได้ render ไวๆนะประมาณนี้นะขอทุกคนโชคดีกันนะครับตอนนี้ก็ เบาๆแล้วแหละเข้ามาทำนู่นนี่นั่นแล้วก็ออก ไม่ได้เข้ามาเล่นจริงจังแบบเมื่อก่อนแล้วนะ แล้วก็กิจกรรมอันเนี้ยทุกคนรีบทำนะ กิจกรรมอันเนี้ยทุกคนรีบทำ เนี่ยมันให้ตัวอาวุธอะคืออย่างอื่นช่างหัวแม่งเลยนะเว้ยแต่มันให้อาวุธตัวสาหร่ายมาซึ่ง ถ้าคุณไปแลกตัว supply เองมันเยอะมากนะเว้ยเนี่ย supply ไปแลกเองมันเยอะมากเพราะงั้นน่ะแลกจากตัวตู้เมื่อกี้ดีกว่าคือคุ้มคุ้มโคตรๆ เนี่ย50ชิ้นน่ะ ใช้ประมาณ300เลยนะ300อันเลยนะคือคุณต้องเปิดกล่องเนี่ย300ใบนะ ซึ่งผมคิดว่าเอาไปซื้ออย่างอื่นดีกว่านะที่ไม่ใช่อย่างเนี้ย รีบทำกันนะครับเหลือกี่วันเนี่ยมันเหลือกี่วันจะดูให้ เหลือ5วันเหมือนกันเหลืออาทิตย์นึงเหมือนกัน โอเคขอฝากไว้ที่นี้นะครับแล้วก็ทุกคนขอให้ไม่เกลือกันนะ แล้วก็ ดองตั๋วแดงไว้เผื่อกลางเดือนนะเผื่อมี limit เผื่อมี pick up นะครับ โชคดีเย่